สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีสุผู้สุคนที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิง นี่ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เฮาเจอเห็ดแล้วเด้อ นี่ เห็ดละโงกจ้า สองดอกเลย เฮาว่าเฮาสิบ่ได้กินซะแล้วมื้อนี้ เฮาสิไปหาก่อน เฮาเห็นทางนี้อีกดอกหนึ่ง อู้ พี่น้องจ๋า อู้ ทางพู้นก็มีแล้วจ้า นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง เฮาสิไปทางหน้ากัน เสะ มาเหี่ยวหยังอยู่นี่ เห็ดฮ้อนก็บ่ซ่อยหา นี่ เห็ดตาบก็มาเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดตาบ จิ้มเอา จิ้มเอา จิ้มเอาจ้ะ จิ้มเอา เอาไข่มันบัดนี้ อุ้ย สองไข่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ คักบ่จ้า กุด นี่ อีกไข่หนึ่งอยู่นี่จ้า โอ้ มีแตนด้วยจ้า ปบก่อนจ้า มื้อนี้พี่น้อง ฮังแตน <laughs> นี่ อยากพอแกงแล้ว เฮาเจอหมู่หนึ่งเนาะ หมู่เห็ดละโงก อันนี้คือหยังวะ โอ้ คือตีนมัน หาเบิ่งหมู่มันอีกก่อนพี่น้อง จะมีเห็ดตาบบ่จักข้าง ส่องหาเห็ดตาบนำก่อน หาเบิ่งไข่มันก่อน เฮาก็มากับบ่าวใจคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หึ ยังว่าขาวๆ เห็ดตาบบ่ โอ้ย เห็ดผีเบื่อพี่น้อง คนนี่ละเบื่อ เห็ดคนเบื่อ เบิดแล้วบ่เนาะเห็ดละโงกนี่ ไปย่างเป๊ปซี่ บ่าวใจน่ะบ่ได้เห็นพอดอกพี่น้องเอ้ย มาย่างงุมๆ ท้าวๆ ไปซื่อๆ บ่ได้อีหยัง ย่างงกๆ เงกๆ ไปหากบ่ได้หยังพอดอก ตัวนี้ผีเบื่อหรือกินได้ คนเบื่อบ่ ฮ่า คนเบื่ออีกแล้ว กินบ่ได้อีกแล้ว อยากพ้อเห็ดละโงกอีกเด้เนาะ มาจากไปทางใดเบิดเลย ช้อปปิ้งเรซซิ่งจากไปทางไหน หึ ช้อปปิ้งเรซซิ่ง โอ้ย ส่วนหลายมีแต่เห็ดกินบ่ได้นะ มันทันออกบ่เห็ดกินได้นะ ออกแต่เห็ดละโงกนี่บ่ เห็ดดินเห็ดหญ้าทันออกบ่เนาะ ก็มานี่ยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดกะแป้ง เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่ เห็นแต่เห็ดละโงก ปกติมันก็ต้องออกเลย หรือว่าเขาเจ้าเอา ผู้เขาเจ้ามาหาก่อนเอาไปเบิดแล้วบ่ บ่ได้มีแต่เฮาเนาะ หาก็ดิ เบิดบ้านเบิดเมือง สวดเสียด สวดเสียดอยู่ทางเทิงพู้น อย่างบ่ได้ก็ขอเห็ดละโงกอีกจักหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง สี่ห้าดอกคือเก่าอีกได้ จั่งสิพอกิน นั่น ไล่แม่ ไล่แม่ เอาแม่ ใจ ไล่มันแน่ ไปไล่ไก่เขาเจ้านะ โอ้ย ขี้ซี่พี่น้อง ขี้ซี่ซอยใหญ่ๆ โอ้ เพิ่นน้อยใจ เฮาว่าเพิ่นมาย่างงกมาเหงก พอดีเปลืองป่า บ่ได้เห็ด เพิ่นจั่งมาบุเข้าป่าเข้าดง เพิ่นได้เห็ด ความภูมิใจ ว่าภาพสโลว์ให้อีก ธรรมดา เออ อันนี้ยังไคเนาะ เว้าให้แล้วก็เป็นใจเนาะ เว้าให้แล้วแล้วก็ไปหาเห็ด <laughs> แล้วก็ได้เห็ด เว้าให้บ่เป็นใจหน่อย บ่ให้กินนำได้บัดเมือ มันไปทางใดละมานะ ไปไล่มันแหน่ มันสิหมานคักพี่น้องเอ้ย หมานผัดหมานไก่ชาวบ้าน หมานแนวเสียเงินได้แนวนี้ เขาเจ้าไล่เอาโต 500 บาท ปะจะหวาย นางกอดหัวเก่ากูจูดอยู่แหล้ว เห็ดบดน้อยเอาก่อน มันก็เป็นเห็ดคือกันนะ เฮาก็กินมันได้คือกัน เห็ดบ่อใจนี่ก็คือคนค่ะ เซ่ๆ ซวนๆ เป็นแบบนุ่มๆ อยู่หักแบบเซ่ๆ นะพี่น้อง แบบบ่เป็นตากินตาหยำ <coughs> เบิ่ง สูนี่ บอกบ่ฟังความ อย่ามานำจักเถื่อเด้อ ไปไล่เป็ดไล่ไก่ได้จังใด ไปขบเขาตายเฮ็ดแนวไหน เจ้าของเขามาเห็นเขาโต 500 บาทเฮ็ดแนวใด อุ้ย ไก่เห็ด ได้เห็ดพี่น้อง ไปเอาเห็ดก่อน เห็ดดินอันนี้ หากะจ่มหาเห็ดดินกะเห็นเห็ดดิน ดูหมาเฮา ไปไล่ฮอดไก่เขาเจ้าอยู่ในเถียง เวรกรรมละบาดนี้ เห็ดอีหยังพาไปหมุนเกิดอยู่ป่าไม้ หุย หมาม่วนนี่ จะแม่นสูเนาะ ตีมันแน่นะ ขึ้นไปไล่ ขึ้นไปไล่ของเขาเจ้า บ่าวใจมาจกอันนั้นนี่ สองดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ ให้บ่าวใจจกเอา คือสิเอายากเติบอยู่ เห็ดหยัง เห็ดดินบ่ โอ้ย มันสิแตกดอกนั่นนะ แฮงกะอึดๆอยากๆอยู่ อย่าปง คันปงแล้วมันสิบ่เกิดอีกนะ เก็บเห็ดนะ เพิ่นบ่ให้ปงบ่อนเก่า ว้าย บ้ง โอ้ย บ้งก็บ่ออกให้ ได้บ่ หาบหยังก่อนน่ะนะ มาแต่ไส
มาแต่ปฏิบัติธรรม
เออ พอไปได้ปลาแดกมาแต่ไส เออ เห็ดละโงกอยู่ไส ละโงกอยู่ไส บ่แม่นละโงกอันนี้ อันนี้มันละโงกกินบ่ได้ ขอละโงกกินได้บ่ได้บ่ ตอบมาว่าได้อยู่ก็บ่เอาฮอดเห็ดพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เด้นี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ละโงกแดง ละโงกเหลือง ละโงกหยังก็เอา ขอเพียงเป็นละโงก เอ้ย บ้ง เขาเจ้ามาเจาะกินอยู่ทางพื้นอันน่ะบ่ บ่มีไข่บ่เนาะ หาเบิ่งดูแท้น่ะ เห็ดละโงกได้ หากะได้เห็ดละโงกเหลืองสองดอก บ่อันใจเพิ่นได้เห็ดหยังมาอีกเลยเนาะ เห็ดหยัง โอ้ อุ้ย มีเห็ดโขกนำ เอาในไสนี่นะ บ่
เอามาหั่น
มันมีหมู่มันได้เห็ดโขกนะ
มันได้หมู่มันก็ดอกสองดอก
บ่แล้วว่ามันออกตามใบไม้ เขี่ยไปยังสิพ้อได้ฮะ เอาก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง ก็พอแกงหน่อยหนึ่งหั้นแหละ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำบายดีพี่น้อง